ที่มีซีนเพลงรักนิรันดร์ขึ้นมาทุกคนถามว่าเฮ้ยนี่มันเพลงพี่ปั่นนี่หว่า
เออ ใช่
แต่พอฟังดีแล้วเสียงเสียงไม่ใช่พี่ปั่นน่ะก็พอจบเบรกนะผมก็ไป
คือแบบเอ๊ะ คือเอ๊ะหมดนะ
search เลยแบบเดี๋ยวรักนิรันดร์มันมีเวอร์ชันใครบ้างวะแต่มันก็ขึ้นมาอันแรกเลยว่าเป็นเวอร์ชันสครับนะก่อนพี่
เออ ครับ
อืม
ก็เลยแบบโอเคตอนแรกนึกว่าซีรีส์ออกนอกเรื่องไงเพราะเราคิดว่าซีรีส์มันน่าจะเดินดำเนินด้วยเพลงของสครับทั้งหมด
ในซีรีส์เราก็ได้ยินแต่เสียงเมื่อยอ่ะ
พอพี่บอล cover มามันหกเจ็ดปีก่อนปะ
อยู่ในชุดที่หกอะ หกเจ็ดปีที่แล้วมั้งน่าจะใช่
ไอ้เพลงมันร้องไงนะพี่
ใจส่งถึงใจเธอ
เออ
ใจส่งถึงใจเธอไอชุดอยู่ชุดเดียวกับรอยยิ้มอะชุดคลีน
ใจส่งถึงใจเธอ
มันเป็น bonus track ก็คือเหมือนว่าจริงๆมันก็มีเพลงหลักของเราอยู่เป็นหลักอยู่แล้วแต่เหมือนตอนนั้นว่าทำอีเวนต์หรือทำอะไรสักอย่าง
อืม ทำไมพี่ถึงเลือกเพลงรักนิรันดร์มาทำอ่ะ
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นนะคุยเรื่องงานอะไรแล้วเหมือนว่าแบบมันมีโปรเจกต์ที่เป็น cover เลยสักอย่างคือมันเป็นมันอยู่มันอยู่ในอัลบั้มคลีนของพี่นี่แหละแต่ว่ามันมีโปรเจกต์ที่ต้องทำงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเพลงนี้เราก็เลยพอทำแล้วเราก็เลยขออนุญาตเอาแบบมารวมอยู่ในตัวอัลบั้มด้วย
อืม
สักอย่างแล้วก็ไปใช้ในคอนเสิร์ตอีกตอนเธอ
อืม
ใช่
หมุนก็ไม่ใช่เพลงของเราตอนเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอนั่นก็เป็นเพลงของพี่จิกตอนนั้นทำให้
อืมอืม
ใช่
หนังสือ A Day ที่เป็นเล่มของพี่จิกประภาสแล้วก็เลือกเพลงศิลปิน
อืมอืมอืม
หน้าใหม่สมัยนั้นนะก็เลือกเพลงมาคนละเพลงห้าวงเราก็ได้เธอหมุนแล้วพอเธอหมุนก็เกิด เธอหมุนก็เกิดอัลบั้มชุดเล็กที่จริงๆชุดนั้นมันจะมีเพลงใหม่
อืม
อ่ะชุดเล็ก
แค่สามเพลงแต่ว่าชุดที่เหลือเราจะมา
เหมือนมินิอัลบั้มเงี้ยเหรอพี่
รีให้เป็นแบบ อ่ามันไม่ใช่มีเป็นอัลบั้มครับแต่ว่าเอาทุกเพลงของชุดหนึ่งสองสามเนี่ยมา rework มารีมาเรียบเรียงใหม่ให้มันเบาลงแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะคูสติกนะที่เรียกว่าอะไรวะ
อืม
electro acoustic คือมันยังมีเครื่องดนตรีครบทุกอย่างแต่ว่ามันมันปรับเปลี่ยนการเรียบเรียงใหม่ ลองไปฟังดูที่ชุดเล็กก็ได้เราก็จะมีเพลงทุกอย่างมีเพลงคู่กันในเวอร์ชันอื่น
อ่า arrange ใหม่ ได้ได้ อ่า
ซึ่งอันนั้นมีเพลงเธอหมุนมีให้เธอซึ่งก็อยู่ในซีรีส์ด้วยแล้วก็มีเพลงเพลงของเราที่เป็นเพลงใหม่สามเพลง
ซึ่งเพราะว่าถ้าเป็นเสียงพี่เมื่อยผมจะจำได้พอเป็นเสียงพี่บอลแล้วมันแล้วพอในเบรกนั้นนะในซีรีส์มันมันมัน
ใช่ครับ
drop เสียงเสียงเสียงดนตรีลงผมก็เงี่ยหูฟังใครวะแต่ไม่ใช่พี่ปั่นแน่ๆอะ
อืม แต่ไม่ใช่พี่ปั่นแน่ๆที่แน่ที่แน่ที่แน่ใจคือไม่ใช่พี่ปั่นอืม
เออ
แต่ซีนนั้นคือ
เพราะถ้าพี่ปั่นอะเราต้องรู้ดี
แต่ซีนนั้นคือ
ใช่
พี่ปัดจะดีกว่านี้เยอะมาก
เพลงเป็นพระเอกเลยนะ
<laughs> บ้า
ถ้าเกิดว่าพี่ปัดจะแบบชัดจะแบบร้องดีกว่านี้
แต่ซีนนั้นขึ้นมาแล้วดีนะ
แต่ซีนนั้นคือเพลงคือพระเอกเลยนะเพลงคือแบบโอ้โหมันคือเห็นแล้วแบบพอคือพอฟังปุ๊บแล้วมันมันรู้สึกแบบภาพมันคือ
ใช่
ภาพมันคือสิ่งที่ตามมากับเพลงอะเพลงมันนำอะพี่บอลแล้วเราก็กรีดร้องนะว่ามึงเอาเพลงใครมา
พี่ปอนพี่ปอนตัวม้วนนะฉากนั้นนะตัวม้วนหมดอ่ะ
<laughs> เออเอาเพลงใครมาว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
เมื่อไม่ได้ดูวันนี้ใช่ไหมวันนี้เป็นรอยยิ้มกับเธอหมุน
เธอหมุน
อ่าเป็นพี่บอล
ยังไม่
จริง
ดูใช่ไหม
คือ
ยังไม่ได้ดูทั้งหมดเลยแต่ดูดูแต่ที่แบบ มันจะโผล่โผล่มาตาม Facebook ครับยังไม่ได้ดูเลย
อ่าแบบ
ตอนจะมีเพลงเราแบบตอนละเพลงเลยเว้ยก็งงว่าสิบเจ็ดเพลงเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ตอนเราเพลงเลยพี่จริง
ใช่ใช่
เพราะเคยเรื่องนี้คือเธอหมุนนะผมเคยคุยกับออฟไว้ว่าออฟพี่อยากฟังเธอหมุนมากเมื่อไหร่แม่งจะมาวะอะไรอย่างเงี้ยแม่งแบบ
ๆมาแน่เพราะ อี พี นี้ดูดาว
ออฟก็เออแล้วคือแบบคิดในใจว่าพอมันมีดูดาวกูต้องได้ยินเพลงนี้ว่า
ต้องมา
มาจริง เมื่อยคือพี่เป็นประเภทอันนี้พี่ต้องบอกตามตรงนะพี่อะ
ครับ
passion มาก <laughs> มันก็จะบอกว่า
รู้สึกได้รู้สึกได้อะ
ออกจะออก จะ
อืม
การแบบเวอร์นิดนึงเพราะแบบว่าเอ้ยอันแรกคือ
ยินดีครับยินดีอยากรู้อยากรู้ครับ
หนึ่งคือพี่พี่อ่านวายมาตั้งแต่ตอนที่มันอยู่บนบอร์ด สองคืออ่ะสครับก็คือแบบว่าเป็นเพลงเป็นวงพี่น้องกันเนาะแล้วก็พอเราเราอ่านแต่ว่าเรื่องเนี้ยพี่ไม่ได้อ่านไม่เคยอ่านแล้วก็บอกตัวเองว่าจะยังไม่อ่านจนกว่าซีรีส์จะจบ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากคาดเดาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคาดเดาหลังจากที่ดูปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นตามแกนดนตรีพล็อตเนี่ย ไปเอามาจากเพลง มันต้องเป็นดิ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ฟังเธอหมุนวะเพราะว่าถ้าเป็นเธอหมุนเธอหมุนเมื่อไหร่ปุ๊บ
เออ ว่า เมื่อไหร่จะได้ฟังรอยยิ้มเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงอย่างเงี้ยคิดอยู่อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออมันจะต้องเป็นซีนประมาณไหนวะเพลงพวกนี้ถึงออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยโหแล้ววันนี้คือ
นี่ไง
โอ้โห
วันนี้ออกทั้งรอยยิ้มทั้งเธอหมุนเลยไง
อืม
พอเห็นแบบว่า ขึ้นเขาเห็นดาวปุ๊บรู้เลยมาแล้ว
จริงคือตอนแรกอะ teaser ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เธอหมุนแม่งจะมา อี พี นี้วะแม่งดูดาวเว้ย
อืม
ก็ลืมไปจนกระทั่งมาวันตอนที่ซีรีส์เล่นแล้วรู้สึกว่ามาคุณต้องมาคือมันเหมือนกับเพลงของตอนที่พี่พี่บอลร้องกันเนี่ยครับใจส่งถึงใจเธอตอนนั้นเออ
รักนิรันดร์น่ะเหรอ
รักนิรันดร์
รักนิรันดร์นะคือแบบโอ้โหแม่งแบบ มันอุ้มบรรยากาศทั้งหมดเลยพี่เมื่อยต้องไปดูครับ อี พี สิบเอ็ดแล้ว mark เพลง mark mark my word ไปเลยว่า
ผมต้องเริ่มจากหนึ่งก่อน
เบรก
ผมต้องเริ่ม
ได้ได้แต่ว่า
เบรกสี่
จากหนึ่งก่อน
ใน
เบรกสี่เมื่อย
ใน ใน อี พี เก้ากับใน อี พี สิบเอ็ดมันจะเป็นเพลงเนี่ยมาก่อน คือถ้าสมมติใน อี พี สิบเนี่ยโอ้ยเพลงทั้งหมดของของสครับคือเรือลำใหญ่มากที่อุ้มสองคนนี้ไว้
แต่ว่าครอเป็นคอครออี
ใช่แต่คือ
พี สิบ
อืม
อี พี เก้ากับ สิบเอ็ดเนี่ยคือคือโอ้โห
เก้า คือ
เราเป็น main actor อะเป็น leading leading actor จริงๆ
อืม
ป๊อปให้นิยามว่าเพลงมันคือบทอ่ะ
คือคือ
อืมเพลงเป็นบท
อืม
ใช่
บทของซีรีส์ไปเลยอ่ะ
คือสครับโชคโชคดีใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆ
โชคดีผมว่าโชค
เขาเรียกว่ามัน
แล้ว
ดีทั้งสอง
เอื้อก
ใช่ใช่
ฝ่าย
ัน
มันเอื้อกัน
เรียกแบบว่าใช่
อืม ก็ต้องบอกว่า
งั้นถ้าอย่างนั้นเมื่อยก็ต้องบอกว่าไอ้คนที่ได้แรงบันดาลใจแล้วมาสร้างผลงานของนั้นคือแรงบันดาลใจคือโชคดีป่ะไม่ใช่สิใช่ไหมมันคือจริงๆ
ถ้า อืม
ถ้ามัน
แล้วอ่ะมันมันคือแบบว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจที่แบบเขาเอาออกมาได้พี่ว่ายากมันคือสิ่งที่พี่บอลบอกตั้งแต่แรกแหละครับว่าพี่บอลกับเมื่อยอ่ะเหมือนกันกับคุณจิตติตรงที่ มั่นใจว่าทำไปเหอะมันจะต้องมีคนฟังเพลงแบบนี้ของเราเว้ยแล้วเราทำด้วยกันแบบไม่มีเงื่อนไขเรื่องเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องแค่ใจแล้วอยากทำ
นี่ผมมีคำถามคำถามหนึ่งซึ่งอันนี้ผมย้อนกลับมาตรงที่ซีรีส์ละกันซีรีส์ตรงนี้ก็เห็นพี่บอลกับเมื่อยเองก็ไปเล่นด้วยก็เลยอยากจะถามว่าสครับในฐานะที่เป็นนักแสดงที่ไปเล่นเป็นสครับ มันรู้สึกยังไง เข้าใจโจทย์เราป่ะเมื่อย เมื่อยเข้าใจโจทย์
ก็
เป็นเป็นนักดนตรีหรือเป็นนัก
เราป่ะ
อ๋อนึกออก
แสดงอะไรประมาณนั้นไหม
เออ ใช่เพราะว่าพี่พี่บอลกับเมื่อยเนี่ยก็เป็นนักดนตรีใช่ไหมแต่พอไปเล่นในซีรีส์เนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไง
พี่เล่นเป็นเป็นตัวเองหรือเปล่าเป็นสครับหรือเปล่าหรือเป็นสครับที่เขาอยากให้เป็น
<laughs>
เออ
ก็
เออ
ถ้าถ้าถ้าถามผมผมจริงๆผมไม่ไม่ชอบอะไรที่มันต้องเป็นอย่างนี้เลยฮะก็โชคดีที่เขายังให้เราเป็นเราเองในตอนที่เล่นแต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าถามก็คือก็คงก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงตอนที่เราไปเล่น
อืม
คือทุกครั้ง มัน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 ไม่เป็นธรรมชาติอะพูดตรงๆใช่ไหมทุกอย่างก็จะรู้ว่ามันเซตหมด
อืม
มันเซ็ต
ก็
ใช่ต้องมีการ
อืม
พยายามพยายามพยายามจะไม่ไม่คิดอะไรกับมันแล้วก็เล่นดนตรีไปอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ตอนแรกเขาก็มีบทนู่นนั่นนี่ให้คิดมาก็ปรึกษากับพี่บอลก็ โชคดีว่าเขาใจดีว่าโอเคไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดก็ได้บท
ไม่ต้องพูดเยอะแยะอะไรขนาดนั้นก็ได้ซึ่งผมคิดว่าถ้า ยิ่งพูดอะไรเยอะผมว่ามันเดี๋ยวมันจะยิ่งไปกันใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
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 คือเขาติดต่อมาไปเป็นสครับแหละไปติดต่อเป็นสครับมันเลยง่ายครับถ้าเขา
แล้วพี่บอลนะครับ
อืม
ติดต่อพี่แล้วไปเล่นเป็นอันอื่นหรืออะไรอย่างนี้เราก็คงทำไม่ได้แล้วก็ที่บอกว่ามันไม่ได้ยากเพราะว่าเรื่องมันก็เป็นเรื่องในบทมันก็คือมันไม่ใช่ไปดูวงอะไรแล้วเราเอาเราไป
อืมอืม
อืม
เราไปเล่นเป็นวงนั้น
อืม
คือเป็นบทที่
อืม
ที่ที่เขาก็มาดูสครับจริงๆอ่ะมันก็เลยไม่ยากมันก็เลยเหมือน
อืม
อืม
ไปเล่นแต่อย่างที่บอกว่าเออมันก็รู้ว่ามันคือการมันเหมือนถ่ายมิวสิกวิดีโอครับคือต้องถ่ายแล้วคนสนุกคนเฮฮาโดยที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่งานอีเวนต์คอนเสิร์ตจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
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 เห็นนะบางคนก็ก็ตั้งใจเต้นจริงนะดูเหมือน <laughs> ดูมีมีกลุ่มมีบางกลุ่มดูปลดปล่อยจริงๆอ่ะโอเค
ใช่ใช่ที่เขาตัดต่อมา
เออไม่ไม่
เออ
ถือว่าดูคอนเสิร์ตไปในตัวมีมีมีคนที่ตั้งใจ
เห็นอยู่
อืม
เต้นอย่างจริงจังอะไรเงี้ย ก็สนุกดีแล้วก็ก็มีเรื่องบทบ้างแต่เราเข้าใจนะว่าบทบางคำเขาบางทีเขาอยากต้องต้องการ
เขา
บทหรือหรือคำพูดที่มัน transition เชื่อมโยงไปสู่ การ react หรือการไปเชื่อมต่อกับบทหรือการพูดกันของในภาคของการแสดงต่อยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะมีบางคำที่
อืม
เข้าใจแหละว่ามันถูกต้องกับตรงนั้นแต่ว่ามันจะเขินเราคืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเราไปแสดงหรือคนมาดูสครับจะไม่เคยได้ยินสครับพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> จริง
แต่เราเออเราก็เลยคุยกันว่าเราก็เลยคุยกันแบบเหมือนแชร์กันว่า โอเคเข้าใจธีมของ คำหรือหรือวัตถุประสงค์ที่จะสื่อสารแต่ถ้าเป็นพวกผมพวกเราเนี่ยเราพูดแบบนี้โอเคหรือเปล่าใช่ไหมเขาบอกเออถ้ากันพูดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า
อืม
อืม
อันนี้ขอตรงนี้ให้มันแบบพูดให้มันเพื่อให้มันแบบเออสำหรับคนที่อยู่ข้างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเอาวัตถุประสงค์แล้วกันแต่ว่าคำมาให้เป็นคำตามที่เราแบบ ถนัดอะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
อันนี้ก็เข้าใจได้ซึ่งผู้ผู้กำกับก็ก็แบบก็ค่อนข้างแบบ น่ารักที่เข้าใจเราแล้วก็เหมือนแบบยอมปรับตามอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ว่ามันก็จะมีความเป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละ
คือ อืมคือทุกวันนี้
เพราะถ้าดูใน Official Trailer เนี่ยมันจะมีเมื่อพูดว่าเอ่อแด่ทุกคู่ที่เกิดมาเป็นแด่ทุกคนที่เกิดมาเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับก็
ดูมาสิบเอ็ด อี พี แล้วยังไม่เจอ
<laughs>
ขอโทษหัวเราะดังไป
ขอโทษโทษ
อุ้ยอันนี้อ๋อยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีบทนั้นใช่ไหม
ยังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้
ไม่แต่คอนเสิร์ตมันผ่านไปแล้วนี่
ผ่านไปแล้วด้วยเออเขาเชิญคอนเสิร์ตผ่านไป
เราพูดไม่ได้
อาจจะไม่ตัด
แล้วด้วย
เราเราจะไม่พูดเราจะไม่
ใช้
ใช่
เราจะไม่พูดอะไรที่เกี่ยวกับการ spoil แล้วกันเราข้ามเรื่องนี้ไป
อืม
เออเออเออ
อ่าอ่าไปไปไปอ่าขอบคุณพี่บอลครับ
เออ
แต่จริงๆแล้วคำถามเนี้ยคำถามเนี้ยก็คือพี่บอลน่ะคือพี่บอลน่ะแสดงเป็นใครอันนี้คือแสดงได้หมดนะเพราะนี่คือแบบว่านักแสดงร้อยเรื่องมาแล้วนะ
<laughs>
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อืม
อ่
ใช่ใช่
เขาเป็นนักนัก
าอ่า
เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปเลยเอาอันนี้ไปเลย
แสดงละครเวที
เอาไหนเอาไหน
อะไรครับเออนี่
ยังไงครับ
<laughs>
นักแสดงร้อยเรื่องแล้วนะโอ้
ไม่ ของเมื่อยของเมื่อยเนี่ยไม่ต้องซีรีส์หรอกเอาจริงว่า เอ็ม วี อ่ะเวลาทำ เอ็ม วีกันเนี่ย
ฮะ
แล้วผู้กำกับก็จะมาขายงานแล้วก็ผู้กำกับก็จะจบการขายงานด้วยการที่ว่า ติดอะไรเนี่ยมีอะไรที่แบบอยากทำไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่พวกกูไม่ต้องแสดงอ่ะ เป็นเรื่องหลักแค่นั้นคือเอา
โอ้โห
อืม
ไปก็เอาไปถ่ายซิงค์
condition ที่หนึ่งมากนะ
จะไปเออจะไปถ่ายซิงค์จะไปอะไรก็ว่ากันไป
คือผมผมเป็นตัวปัญหาของวงอะตอนนี้สรุป
อืม
คือจะเป็น
ไม่ไม่
ก็
candid อะไรยังไงตั้งกล้องไว้ก่อนแล้วค่อยไปแปะก็ค่อยว่ากันไม่อยากให้แสดงเอาเป็นแบบว่าไปหาอะไรก็ได้ที่เป็น
ไม่ใช่ปัญหาเป็นเป็นความถนัด
angle ที่เป็นธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
เพราะดูแล้วดูท่าทาง
แม้แต่ถ่ายรูปใช่ป่ะ
ฮะ
รูปปกรูป พี อาร์ รูปอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นว่าถ่ายกันอยู่อ่ะไม่ไม่มีรูปไหนตั้งใจนะคือต้องชวนคุยกันแล้วก็กด snap ไปเรื่อยแล้วก็เลือกว่าที่ snap อันไหนมันดูเป็นธรรมชาติสุด
ไม่แต่ถ้าเขารู้นิสัยพี่มันก็โอเคไง
พอแบบว่าอ่ะ ล่าเริงห้าสี่สามสองเนี่ยรูปจะเหี้ยมากเลยคือถ้าตั้งใจถ่ายอะไรเงี้ยเออแต่มันต้องคุยแบบอำหลอกล่อคือทุกคนต้องมีวิธีหลอกล่อในการที่จะ
เออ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 
โอ้โห
ทำงานด้านภาพกับพวกพี่บ้างอะไรเงี้ยทำไม่ได้อ่ะเออ
อืม มันมันจะรู้สึกว่าคือถ้าสมมติอะไรอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราปุ๊บอะมันจะเหมือนกับไปทำให้เขาช้าไปทำให้เขารู้สึกมันไม่ได้ผลงานที่ดีที่เขาอยากได้อะไรเงี้ย
ใช่เราจะไม่ไม่
อืม
ครับคือเรื่องเรื่องรู้ตัวทันทีนี่มันคือมันคือยอมรับได้อย่างหนึ่งนะว่าแบบเฮ้ยมันคือเรารู้แหละว่าข้อจำกัดของเราคืออะไรธรรมชาติของเราคืออะไรแล้วเราก็ความสัมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเราจะทำเพราะว่าอยากทำแค่นี้แบบนี้เท่านั้นไม่ใช่มันคือสิ่งที่เราบอกพร้อมบอกเขาว่าเนี่ย
อืมใช่ครับ ใช่
ถ้าดีที่สุดที่พวกผมทำได้คือแบบนี้อันนี้มันเป็นความมหัศจรรย์นะที่มันลงตัวกันได้แบบคลิกแล้วก็ทั่วโลกนะที่บอลเมื่อยคือคือเรื่องนี้มันไปทั่วโลกนะครับทั้งเพลงที่ ซีรีส์มันทำให้แบบว่ามันมันเชื่อกันเลย
ลายลายนี่กี่วิวแล้วพี่บอล
อะไรนะฮะ
ลาย
สามร้อยล้านจะสามร้อยแล้วมั้งสามร้อยเนี่ยประมาณนี้
แล้วมันเป็น mass แล้วมันเป็น mass แบบทั่วโลกอ่ะมันไม่ใช่ mass แค่ mass เมืองไทยนะ มันเป็น mass
อืม
ซึ่งความดีความชอบบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องของแบบซีรีส์ผู้กำกับช่องนักแสดงล้วนๆอันนี้กล้าบอกนะเราก็แค่เป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบไปทั่วโลก
เฮ้ยแต่มันเป็นส่วนที่เหมาะเลยพี่
โชคดี
ป๊อบมองว่า มันมันมันก็ไม่ใช่แค่ความโชคดีนะคือก่อนที่จะมีความโชคดีตรงนี้ได้มันมาจากเขาเอาสครับมาเขียนบทไง
ก่อนก่อนโชคดีก็ดวงดีอยู่ดีฮะ
ใน
ใช่
คือคือด้วยความที่การที่มีเพลงที่เขาอยากจะเล่าอ่ะโดยการที่เอาเพลงมาเขียนในบทแล้วบทมันถูกไปทำเป็นหนังอ่ะคือบทอะถ้ามันดีอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหนังเรื่องนั้นมันก็ประสบความสำเร็จไปแล้วไง
ครับครับครับ ครับ
เพลงมันก็ต้องดีด้วยไง
อืม
จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของงานที่ใช่ เวลาที่ใช่
ใช่เออเป็นไป
อืม
และองค์ประกอบที่ใช่ ในเงื่อนไขที่มันทุกอย่างมันใช่มันอุ้มกันนะว่า